เนี่ยไปหน่อยเป็น
นะครับมาพบหมอดูไก่น้อยโดยบังเอิญอีกแล้วนะครับมาเก็บเอา
งวดที่มาอยู่ในนี้ อันอยากเหมือนนีนางลง
ภาพบรรยากาศไก่แสนรู้เอาไปฝากเอาไปต้อนให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้รับชมรับฟังนำกัน
สาวใหญ่ขึ้นมาสิได้เป็นรัฐมนตรีบ่ สิได้ลูกเขยฝรั่งบ่เบิ่งได้หลายอย่าง
นะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้
มีเบอร์โทรอาจารย์มีครับถ้าอยากได้ทางโทรศัพท์ดูดวงก็ได้เอาเลขก็ได้
อ ทางช่องเป็นเพียงแนวทางมานำเสนอเท่านั้นนะครับ
ไลฟ์สดไปเลยนะครับ เบอร์โทร ไลฟ์สดเอาซุ้มไว้ได้ เบิ่งดวงแล้วให้เลขพร้อมผู้ใดเบิ่งผู้นั้นได้ เพราะเลขอยู่ในนี้แหละเลข เบิ่งดวงแล้วปั๊บคาบเลขเลย คนไหนดูได้คนนั้นคนไหนไม่ดูไม่ได้อยากได้ต้องลงทุนเบิ่งดวงเย่เคยเห็นบ่ นี่แหละของแท้ในโทรศัพท์พิตาลูกผมเบิ่งเปิดในโทรศัพท์อย่าง มักซื้อเลขว่าเจ้า ฮะ ถือบ่ละงวดว่าหัน ข้างล่างงวดที่แล้วออกอะไรลูกสองตัวล่างงวดที่แล้วดึงมา
94โอ้นะครับ
เก้าสี่แม่นบ่งวดที่แล้ว แม่นบ่ไอ้ เก้าสี่งวดที่มาอยู่นี่ใครอยากเมิดหนีนั่งลง ที่เดี๋ยวถ้าบุญน้ำอาจารย์เนี่ยตลาดอาจารย์ซื้อบ่ได้มีแต่ให้ใครจะได้มาขอเอง ตำรานี้เป็นตำราเขมรเป็นศาสตร์เขมรหาดูยากครับมีตำราเดียวในโลกที่ไม่เหมือนใคร
เพิ่นออกทีละเท่าไหร่นี่ ก็ ลอง
แล้วไม่มีใครเหมือน
ต้องถามดูครับ
ไม่มีใครลอกเลียนแบบได้นอกจากจะเป็นลูกศิษย์เท่านั้น นะครับ ก็ได้เป็นลูกศิษย์ผู้นั้นนะรู้จัก
วันนี้เอาครั้งละเท่าไหร่ครับนี่
ไก่จิกเท่านี้ก็จ่ายเท่านี้พี่ ไก่จิกเลขนี้ก็จ่ายเท่านี้
ฮะ โอ้จ่ายตามราคาอ๋อที่
เขาจิกใช่เขาจิกเลขไหนจ่ายเท่านั้น ดูได้ทั้งครอบครัวแล้วก็ให้โชคด้วย เสียค่ายกครูครั้งเดียวโทรมาขออาจารย์ได้ตลอดชีวิต ไม่ต้องเสียอีกตำรานี้เสียครั้งเดียวครับเขาจิก77ก็จ่าย77เขาจิก280ก็จ่าย280จิกบาทเดียวก็จ่ายบาทเดียว
อ๋อแล้วแต่แต่ละคนบอก
แล้วแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อ
วาสนามากเขาเอามากหน่อยวาสนาน้อยเขาก็เอาน้อย
อ๋อถ้าไก่มันจิกเลขตัวไหนต้องจ่ายตามนั้น
ครับครับครับวาสนาเยอะเขาก็เอาเยอะวาสนาน้อยเขาก็เอาน้อย ลองได้ครับ
แล้ว ในนั้นสูงสุดมีเลขอะไรเนี่ย
สูงสุด 999เท่านั้นทดสอบได้ครับถ้าเขาจิกมากเงินไม่พอก็ไม่ต้องดูลองได้ครับ ถ้ามันแพงไปไม่ต้องดูไม่ได้บังคับลองได้
อ๋อและถูกสุดเท่าไหร่อีก
ฮะ
ต่ำสุดเท่าไหร่ในนั้น
ถูกสุดก็บาทหนึ่ง
โอบาทเดียว
ไม่เกินนั้นไม่เกินกว่านั้น10 บวก 10เป็นเท่าไหร่
อ่ะ
เสียทีเดียวเบื้องใดมัธยางครับ ไม่ต้องลงทุนหลายครั้งถ้าเขาจีบมากวาสนาดีวาสนาน้อยเขาก็จีบก็น้อย แต่ละคนจะไม่เท่ากันบางคนมากบางคนน้อยทดสอบได้ ข้างบนงวดที่แล้วออกดึงมา ดึงมาอีกดึงมาไกลๆดึงมาออกแรงหน่อยสิ ดึงมา ไม่มีใครสั่งได้เหมือนผมครับ เขาพูดไม่เรื่องแต่เขารู้ทุกอย่างครับ ถ้าเป็นคน ยังแพ้ลูกไก่นะครับลองได้ครับไม่ลองสูงสุดไม่เกินนี้ ทดสอบได้ครับ ต้องไปซีเรียส เสียครั้งเดียวดูได้ทุกเรื่องลูกเป็นยังไงเมียเป็นแบบไหนดูได้หมด ทดสอบได้ในนี้จะมีตำราอ่านให้ฟังครับ เลขก็อยู่ในนี้แหละ ทดสอบได้ ถ้าใครเดินทางมาได้ก็เบอร์โทรมีครับโทรมาดูทางโทรศัพท์ก็ได้ ปีนี้ดวงจะเป็นยังไงลูกเมียเป็นแบบไหนไม่ลองไม่รู้ครับ อนาคตการงานเป็นยังไง ผมบอกได้ครับ
อ้าวแล้วถ้าทางดูทางโทรศัพท์ได้จ่ายเงินยังไง
ผมไก่จิกเหมือนเดิม
บอกว่าทางโทรศัพท์ผมไม่ได้อยู่นี่นะ
นั่นแหละนั่นแหละนะไก่บอกมาจิกแล้วผมไปบอกทางโทรศัพท์เป็นยังไง
โอ้แล้วโอนเงินมาบอก
ครับแล้วก็โอนตังเข้ามาดูได้เลย
โอ้
ป๋าเกิดพ.ศ. เท่าไหร่
500
500ปีละกาใช่ไหม